สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้านี่ก็ได้เวลามากินขนมจีนเลยเด้อจ้าหลังจากที่ว่าแมรี่ทำน้ำยาเสร็จสรรพเรียบร้อยเด้อจ้ะจะไม่ได้ยกหม้อน้ำยามาเลยจ้ะตักใส่
มาเล่น ขนมจีนกันเลยจ้ะ ตักใส่ชามมาจ้ะ
ถ้วยใส่ชามนะจ๊ะอ้าวลงมือกันเลยจ้านี่เรียบร้อยแล้วก็ น้ำยานัวๆเด้อจ้ะนี่
นัวๆเด้อจ้ะเด
หนู้คนสอง
อนี่มากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ
น้ำยาปลาช่อนนะจ๊ะนี่
หนูคนสองซะด้วยเอาหนูคนที่สองลูกตักดีๆเด้
คนที่สอง
อันนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนของน้องสาวเจิมนะจ๊ะนี่
อ
ที่ว่าไปบ้านน้องมาน้องก็ให้มาไว้กินนะจ๊ะนี่
อันนี้ไปซื้อเขาก็ได้มาสองเอนั่นจ้ะมันเขาเมิดพอดี
เอาออกไป
เลยลวกเอาของ ลูกเชิมนี่เขา เพิ่มอีกจ้ะ
มาจ้ามากินขนมจีนด้วยกันนะจ้า
มากินกับขนมจีนก็ต้องแก้มนะจ้า
สวัสดีจ้ามาได้จ้ะมากินขนมจีนกับพี่โยนะจ๊ะ
โอ้น้ำยา อร่อยไหมหนูแก้มน้ำยายายทำอร่อยไหม
ตักไม่ขึ้น
ตักไม่ขึ้น
ต้องซับเส้นก่อนอย่างป้าจะซับเส้นก่อนเวลาตักกินจะได้ง่ายๆเพราะว่าถ้าซับตอนมีน้ำก็เชิงจะกวน กระเด็นนะจ๊ะ
แต่ว่าอันของ
ก็เลย
เส้นขนมจีนของน้องสาวเชิมนี่มันจะลื่นได้เลยจ้ะมันจะเหนียว เหนียวกว่าขนมจีนที่แบบซื้อตามตลาด
น้ำยานัวๆด้วยจ้ะ
อร่อยจ้ะ แมรี่ต้องชมแมรี่ไปก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะ
หลังจากที่ว่าไปหาเห็ดมาเหนื่อยๆก็มากิน
น้ำยาเข้มข้นจัดเลยแบบ
ขนมจีน น้ำยาปลาช่อนนี่ก็อร่อยด้วยจ้ะ
อยากจะโรงเรียนมา
น้องต้นกล้าล่ะมากิน
ไปเป็นช่างอยู่หรอวะ
เป็นผู้ช่วยช่างอยู่
ไปเป็นผู้ช่วยช่าง
เพราะอะไรป๊อกป๊อกป๊อก
มีก็ไม่ได้มาตัดผักบุ้งนะ พอ
กินเป็นหยดเลยเลยลูกจับหยดกินเลย แม่ชอบนั่นหยดใสเลย
ผักบุ้งลวกแต่กินกับขนมจีนนี่ก็อร่อยนะจ๊ะ โยก็ตักลูกโดดมาอย่างหลายเลยจ้ะ
โดนก็ไม่เผ็ดดอกลูก
พี่โยก็ต้องขอบพระคุณ FC ได้จ้ะที่ว่า พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเป็นห่วงแบบว่ากลัวไม่ให้กินเผ็ดมากอะไรอย่างงี้จ้ะ แต่ว่ามันก็อดไม่ได้นะจ๊ะด้วยความเคยชินของพี่โยจ้ะ คือมันถ้ากินเผ็ดมันก็จะอร่อยในรสชาติของพี่โยนั่นแหละนะจ๊ะแต่ว่าก็เข้าใจว่า กระเพาะมันก็อาจจะรับไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะจ๊ะ
มาเด้อจ้ะเด้อนี่อร่อยจริงๆจ้ะ อยากให้มาได้มาชิม ใครยังไม่กินก็มากินโป่งกันเด้อจ้า
จัง ดีใส่จานนะหนู
ส่วนมากก็เคยทำแต่น้ำยาไก่นะจ๊ะวันนี้ก็เลยมาทำเป็นน้ำยา ปลาช่อนสักทีนะจ๊ะ
ว่าไงเนาะคนน่ะ อร่อยจนพูดไม่ออกใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
ผักบุ้งกินกับ ขนมจีนก็อร่อยจ้ะ
ผักบุ้งหญ้ากรอบๆของยายน่ะเด็กจ้ะเก็บมาขายพอบอกว่า จะทำขนมจีนพอดีเลยว่าเอาไอ้ผักบุ้งไว้ใส่ว่ะเลยก็เมาแต่จะมันเหลืออยู่4กำก็เลยเมากันเลย
มากินขนมจีนเร็วมันจ้า
มาแล้วอร่อยนะมาเรื่อยมากินคือมือยายเลย
กินไหมนี่
กินไม่รู้
ความ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ตั้งเอาพักมาเถอะ
หนังทางก่อน
ได้ก็เลยนั่งก็ยายก็ได้นั่งไอ้
ตามฟัง ถุงพักเลย
ไปนู่นตัว
พี่กาไม่มีสอน
อุ้ยเต็มยาว เอาเยอะไหมครับ นิดเดียวพอ
เส้นยาวมันตรงนั้น
วันนี้น้องหนิงก็เลิกงานไวด้วยจ้ะนี่
มาเถอะมา
หนัง
เดี๋ยว
มานั่งอยู่ลูก
หนัง
ของหวาน
สวัสดีจ้า
<laughs>
ไปคุยกับยายไหม
เอาช้อนมาไหมล่ะลูก
นี่ส่วนเอาแต่ส่วนตรงมา
เอามาไหม ดูนี่ช้อนกับนี่แหละ โรยต้นกาห้าม
ชาม
ได้อะไรยัง
เพิ่มนะถ่ารอยนี่ ต้นกาบอกมาเอานิดเดียวถ่าร่องอร่อยแล้วห้ามเพิ่มนะคะ
เดี๋ยวนี้น้องต้นกาก็จะลดหุ่นด้วยจ้ะ กินข้าวหน่อยลง
<laughs> แม่เหม็นน้ำมันกลบมาเลยจ้ะนี่ไปเป็นช่างนี่เป็นลูกน้องช่าง
โอ้ยโยงเลย
โยงเลยลูกเส้นยาว
งั้นเอาสีขาวเลยนะ
ไม่เอาสีม่วง
มันยาว
น้ำยาไหมไหมล่ะก็ไม่ได้สีดำมา
มีอะไรเปิ่ม สีดำ
เกมจะโดนโต๊ะหลายไปเถอะมันจะเทือนจะ
ใครจะตักได้ก็ตักได้
เทือนละกล่องก็ละเทือนได้
อ่ะ มา
แม่ดูให้ด้วยมีสีอะไร
มีจะสีดำได้เลยค่ะขาวแค่นะ
มาได้จ้านี่ นี่จริงน้ำยาต้องยกหมอมาเลยนะจ๊ะ
สีเขียวก็
<laughs> เออยกมาเลยก็ได้ลูก
มีสีเขียวด้วย สีเขียว สีเขียว
เดี๋ยวนี่ก่อน
ไม่ได้ เศร้ามากเศร้าหน่อย
อ่ะ
นี่นมไข่มุก
วันนี้มาให้ใครเนี่ย
เอาหายายคนเดียว
น้องขโมยของยาย
ทำไมขอยายเลยเว้ยได้แต่ขโมยยาย
เจนขนมจีนน้องสาวเชิญก็นั่นดีนะจ๊ะ
ให้น้องเปียมเอายกมาให้ยายด้วย
ต้องเด็ด
เซนน่ะลูก
ว่า
เป็นยาวจริงๆจ้ะ
โอ
ไม่รู้วันนี้หนูจะเอากี่
้
<laughs>
ชาม
โยก็ไม่ได้เอามีดเอาอะไรมาตัดด้วยจ้ะ
คือว่ามาก่อนนะ
กลับมาก่อนไหม
เป็นเหนียวยาวอุ้ย
ก็กำก่อน
ไม่เช่าเลย
เอาละเอาละเออ อุ้ย
ยายน่ะไม่มา
อร่อยนะจ๊ะนี่ โยวันนี้ขอเบิ่นหลายๆชามด้วยจ้ะขนมจีนนานแล้วไม่ได้กินนี่
บอกมีรถ
โทรมาแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ตามจริงน้องโยไม่ค่อยกินขนมจีนเท่าไรดอกจะนั่น
ก็ นั่นน่ะกำลังเข้า
วันนี้สงสัยถูก
พอมาถึงเฝ้าวินัยทักมาบอ
หิวดาจ้ะ
นั่นอร่อย
กว่าไม่ได้กลับแล้ว
<laughs> กัดขำ
มีรถ
อืม
เรื่องอะไรก็ลอยไปหมดใช่ไหม
อ่ะแม่
เอาเหรอ
แม่
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว
มีพุงกันนั่นเอง
มีเองจะใกล้จะกินเด้อพุงนี่ตุนกลาเอาละปลาช่อนนั่นแหละลูก
ไปชน
เด่นยายกบมาให้
ไหนบุง พุงมีไข่ไหม
ไม่มีลูกไม่มีหนูจะเอาพุงนี่ลูก
อยากเอาไม่มีไข่ไม่เอา
ต้นกล้าเอาพุงมันไหม
กินไม่เป็นเด้อจ้ะนี่ <laughs> พุงปลา
ถ้า
<laughs>
เนี่ย
พ่อมาพ่อกิน
เอาไว้ก็ได้เดี๋ยวไปให้ปุ๊บจ้าค่ะ
ถ้าพ่อมาพ่อก็กินพุงปลา
เออปวดโฉบพุงปลา
ฟ้าหรือสอง
ตากับพ่อชอบเหมือนกัน
อืม
ตะเคียน
แบบจวบละจับกันเลยเนาะจะมาเด้อจ้ะเด้อ
อันนี้อร่อยจ้ะนี่
นี่เสียงหน่อยเกลียด
ฝีมือแมรี่ก็อร่อยได้จ้ะ
เส้นมันกรอบดาหนาอร่อยด้วย
ต้นกล้าไม่กินลูกโยนนี่ลูก เอามา มันอ่อนยุกไม่เคยเพกหยก มันอ่อน
เอาไหม
พี่ก้า
พอละ
กลัวยายว่านี่
อ๋อ ลดความอ้วนด้วยนี่จริงๆเด้นี่หรือว่าอิ่มมาจากบ้านช่างได้แล้วนะ
สั่งเรื่องอะไรเด้อ
ก้อย
เลี้ยงกล้วย <laughs> กล้วยอ๋อ
ก้อย
โอ้เดี๋ยวกินก่อยเว้ย
กินกี่แยกระถูก
นี่
อ๋อเราไปซื้อเครื่องอะไรรถ
เป็นขนมจีนก็เที่ยงไม่อยากเข้าปากตั้งเลยด้วยแต่นี่ มันลื่นจะเต็นมันลื่นลื่น
มาเด้อจ้านี่ <laughs> พี่โยก็ตั้งหน้าตั้งตาตักน้ำยาอยู่นะจ๊ะ
<laughs>
ต้นกายจะกลับบ้านนี่ลูก
จะทำต่อ
กลับบ้านหรือไปทำรถต่อ
ทำต่อ
ซื้อย่างอะไรไปคนละ
ไปซื้อยาให้ปานิ้งก่อนกระดูก บอก FC ยังเราผมนั่นก่อนว่ะ
ขอตัว
ขอตัว
ผมขอตัว
ก่อนนะ
ก่อนครับ
ให้อิ่มก่อนนะครับว่าไง
มาเร็วเค็มเร็ว
มาเร็วเค็มเร็ว บอก FC ก่อนไปก่อนครับว่าไปต้มรถโตแล้วครับว่าไง
รอบไหนทำอีกหนึ่ง
ก็บอกนั่นเด็กลูก
เครื่องสูบน้ำมัน
อ๋อทำเครื่องต้มน้ำมัน
เฮ้ย3 วัน มีเวลา
เอาไปส่งเขาอีกนะ
เครื่องมีแค่อบตอีก
อืม จะไปกับบอก FC เถอะลูกสวัสดีครับ
นั่นเด็ก
FC ซะ
น้องตกาก็ขอตัวไปก่อนจ้ะ เพราะว่าต้อง ไปช่วยช่างเขาเป็นลูกมือช่าง ทำ ซ่อมรถซ่อมอะไรนะจ๊ะนี่
ช้อนมา
อย่างละสอง
หนูก็เอาส่วนกินอย่างนี้แหละหนูกินแบบนี้ หนูก็ล้างเป็นแบบนี้ นู่นเอาน้ำมาเกี่ยวล้าง
น้องของแก้มอีแบบนี้เนี่ย เอากระดาษทิชชู่มาเลยเด้อ
เห็นของหวานล่ะ
เขาทำเครื่องอะไรอย่างนั้นแม่
เออเพื่อมันจัดขยะนี่
จ้ะ เตาเผาขยะเราปั่นจากถุงพลาสติกเองแบบเนี้ยมันเป็นน้ำมันใส่รถ
อืม
คืออะไรแก
ถ้าไป
เอามันเด็กใส่น้ำมันอันนี้แหละเดี๋ยวขยะนี่
ขยะทุกชนิด แต่ต้องเป็นพลาสติก
อืม ทำไมไม่รับถือเองหรอก
นี่น้ำให้แก
วันนี้เรามากิน
เพราะว่าเขาจะมีโครงการหมู่บ้านคัดแยกขยะนั่นแหละ
ชา
อันนี้ก็ลำไปมาที่เอาไปส่งวางนี่นะเขาทำ
อร่อยเด้อจ้ะ
เครื่องหนึ่งแพงไหมล่ะ
ไม่รู้นะว่า
Thank you.
ต้องถามกันเลย น่าจะแพงเนี่ย เดี๋ยวจะมาผลิตเองไหม
อืม <laughs>
แค่ไม่เข้า
มันเป็นน้ำมันโซล่าแม่
อืม
อะไร
ชานมไข่มุก
ไหน ชาเขียว
มันเห็นเป็นสีเขียว
ก็ใส่กระเช้ากล้วยมันจะเขียวไหมล่ะหนู
เขียว ดำ
ยายก็ค่อยแต่ละคายคอ
มันต้องใส่น้ำแข็ง
แข็งก็อยู่ยังกับเจ๊กอยู่
ในแก้วนี้
อาจจะมากินขนมจีนกับพี่โยเด้อจ้ะนี่
ไม่ชีให้ดู
เอาเงินเราไปให้
ชีให้ดู
ตรงตาหาย
เอา
Thank you ใส่เบาๆเอา
อืม อืม
อ๋อ
จืดไหมเหรอลูกใส่น้ำแข็ง
มันหวาน ด้วย อร่อยอร่อย จืดไม่เป็นไรค่ะ
โอเคมาพักตัวมาบ้างแบบนี้
แต่ขอให้มัน เหมือนน้ำเปล่าจืดเหมือนน้ำเปล่ามันแต่ขอให้เย็นค่ะ อืม อร่อย
น้ำยาปลาช่อนอร่อยด้วยจ้ะ
อร่อย อร่อย
นัวดีจ้ะนัวเนื้อปลาช่อนดา
แล้วละโลไหมเนี่ย
เนี่ยเอากระดาษมาเคยจะถึงอยู่ดอก เขียนให้ เอามาสิ ถือมา
เนื้อปลาช่อนอร่อย เส้นขนมจีนสาวเฉิ่มกรอบอร่อยด้วย
กรอบอะไร
มันกรอบไหม
มันไม่กินเยอะๆล่ะ
หอมเผ็ด
ผักบุ้งก็อ่อนงามงามจ้ะนี่นะ กรอบดีดาผักบุ้งนา ปลอดสารพิษ
กินไม่ถูกเลยเพชร
มันเอาฝนดาน่ะถ้าฝนไม่ยอมตกแต่เอา
โยก็ถือโอกาส ตัดเส้นเลยเด้อจ้ะนี่
โอ้โหดูมันเปื้อนเนียนตรงนี้
ข้าวลุงเปล่าอย่างเลย
ว่าตกมาไม่ถึงกับบ้าน
แค่นี้ก่อน
มันสดน้ำแข็งเลย มันเป็น
เนื้อปลานัวๆเลยจ้ะ มาเด้อจ้านี่
อืม
วันนี้อิ่มแล้วนี่
ยังกำลังเล็งอยู่
กำลังเล็ง
เอาอะไรเนี่ย
ขนมจีน
เอาหนุ่มมาตัว
เห็นหนัง <laughs> แต่อิ่มนะจะไม่ยอมบอกให้เอาเส้นให้นะจ๊ะ
มันนี่นั่งเล็ง <laughs> โอ้แขนแม่ไม่มีกำลังเลยรู้สึก
ยายเป็นอีหยังอะ
ปวดแขนเลย
คุณภาพเองนะ
ปวดเอง เปล่าตรง ไม่อิ่มหรอกนะ อิ่มแล้วแต่ว่าน้ำมันน่าเสียดายมันเลย
ยายหยกสดเลย
สด
น่าอร่อยดีด่ะ
ยายต้องสดสด
แซ่บแซ่บ
มาเด็ดจ้ะ
มันนี่มันยาย
ไม่มีใครชมก็ชมเถอะแต่ของนั่น
มันไม่จืดเลยอ่ะ
อืม
ไข่ลำไข่ผ่อนไหนมันก็หวาน
ข้าวหวานอืม
แต่ว่าไอ้ขนมไอ้นั่นหมูน้ำตรงซื้อมาดูมันแต่เข้าใจมีตัวเหลืองดาวเนี่ยอร่อย
ตั้งแต่ฉันไม่เจอตอนกินมันมีอันหนึ่งนี่
อืมอืม
แม่ถึง
ว่ามันเวะพี่พี่เฉยดอก
ของแนนอิ่มยังนะ
อืม
เดี๋ยวเอาจานใส่เดี๋ยวกัน
แก้เพชร แก้เพชร กินไหมแก้เพชร
ต้นตาโชน
อยากจะช่วย
โอ้ยายก็เหือแตกใหญ่เลย โอ้จับให้แม่ยายเลย <laughs>
แม่สู้ๆใช่ไหม
แต่ก็เอาพริกมาลูบตาแม่นะ
อืม
พริกมาลูบตาแม่
ให้แม่ตูนี่
เช็ดปากแล้วก็มาลูบตาเว้ย
<laughs> นี่เช้ากล้วยเด้อจ้ะนี่ น้องเน้นเขาซื้อมาจากไอ้โรงงานนี่ลูก
จ้ะ
ของหวานตบท้ายจ้ะ
ไม่อ้วนเอาเท่าไรนะ
<laughs> ตอนนั้นพอนั้นน่ะแม่ตักหัวกะทิใส่ตอนนั้นน่ะรวยดิ ตอนนั้นทำไมเนอะที่ว่า นั่นที่กะทิมันเหลือน่ะ
เป็นยา
หัวกะทิไอ้เคี่ยวไปมันเหลือมาใส่อร่อยดีดิ มันพานั่น
อืม
อุ๊ย ครับ
ปากไม่อิ่มนะแต่ท้องไม่ไหว
<laughs>
หนูไม่ไหวละ ท้องหนูแน่นตึบละ
ดูในโทรศัพท์เห็นเขากินแล้วหิวแล้วนะ
<laughs> พอดีได้กินนี่ แม่รู้นี่ ตอนแรกน่ะว่าจะผัดเผ็ดโอ้ย ปลามันมีอยู่กลัวปลามันจะนานเดี๋ยวมันจะนั่น เมื่อจะนั่นเด้อทำขนมจีนเถอะ
แมรี่ทำน้ำยาแต่ว่ายังไม่มีขนมจีนขนมจีนนะจ๊ะ
บุษ บา ตาคม
ทำไว้ก่อนเลยจะไม่ได้นั่นเด้อก็เจนน้ำยาจะเสร็จแล้วจะยังไม่ได้ไปหาเต็นขนมจีนถ้าลองว่าเขาไม่มีมาเป็นไอ้แน่ถ้วยนี่ก็
คนยาก
ไม่ได้กินหรอกแต่ก็คือจะขนาดของ ลูกเชื่อมนั่นแหละจ้ะจะได้เอามาทำกินกันนะ
อืม
เส้นนั้นนี่ก็บอกกินได้หรอมะมันแค่เส้นมัด
อืมก็ลองไปได้ แต่พูดถึงเรื่องมันไม่เกี่ยวกันนะนี่หรือมันผ่าตัดมันกระดูกมันไม่ใช่เป็นอะไรโอ้
เก้า เก้าผักชะอมผักบุ้งหมู่นี่เขาห้ามเลยจ้ะ
อืม
พักคนยอดใช่ไหม
จ้ะ ผักต่อยอด กำลังนอนทับแขนเจ้าของเลยแขนบวมอีกนะ
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จากกับพามากินขนมจีน ในน้ำยาขนมจีนสูตรแมรีนะจ๊ะพี่โยต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
า
สวัสดีจ้า
<chuckles>